เนี่ยไม่ยอมกดติดตาม WinrockeR แล้วก็มาบอกว่าแจก Robux ไม่จริงเนี่ยมึงนี่มันเหี้ยจริงๆเลยนะ
เอาละ เฮ้ย
<laughs>
ได้อยู่นะพี่ได้อยู่นะ คุ้นว่ะคุ้นนะพี่คุ้นไหมเหมือนอนิเมะเลยอันเนี้ยเรื่องอะไรสักอย่างลืมละ
เรื่องไอ้นี่ไง
ไอ้ที่หมวกมันมีปีกอะ
เออใช่อะไรวะ
<laughs> อะไรก็ไม่รู้
<laughs>
Nemo Shop กลับมาแล้วขายไก่ตัน Blox Fruits เราเลยจัดโปรโมชั่นไก่ตัน6หมัดกับไก่ตันดาบคู่ราคาเพียง69 บาทและ119 บาทโคตรถูกและสำหรับใครที่ชอบกล่องทางร้านก็มีเช่นกันกล่องละ5 บาทกับ10 บาทบอกเลยต้องไปลองกันแล้วสามารถซื้อได้ที่ร้าน Nemo Shop เลยนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเต้ยเซียนนะครับแล้ววันนี้อยู่กับใครครับ
อยู่กับพี่ไอ WinrockeR
โอ้โหล็อกจัดพี่โอเค พี่ขอทราบหน่อยชื่อ map ชื่ออะไรพี่ขอชัด
ชื่อ map นะครับผมฟังปากของพี่นะครับ
ๆได้เลย
WinrockeR Outfit Design
โอ้โหชื่อ map ก็บ่งบอกแล้วป่ะโอเคก็ก่อนที่จะไปเริ่มนะครับก็ทำอะไรดีพี่ก่อนที่เราจะไปเริ่มจะทำอะไรดีอะ
ไลค์กดไลค์กดแชร์กด sub ด้วย
<laughs> โอเคผมก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ใครที่มาจากช่องพี่ไอซ์ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับโอเคมาก็เดี๋ยววันนี้นะครับจะให้พี่ไอซ์พาทัวร์ map นะครับผมเอาพี่พาทัวร์หน่อยปะ
ได้เดี๋ยวพี่จะพาไปดูโซนแรกก่อนนี่เลยโซนแรกอันนี้ต้องบอกคนดูก่อนนะครับผมว่า map WinrockeR Outfit Design เนี่ยเพิ่งเปิดนะครับผมแล้วตอนนี้ยังเป็น beta อยู่บางส่วนอาจจะแบบว่ายังทำไม่เสร็จหรือว่านู่นนี่นั่นนะครับผมถ้ามีปัญหาก็บอกผมได้นะ
ไปพี่ไปมีอันนี้คือเซตอะไรอ่ะฟันนี่มีม
นี่เลยโซนแรกเต้ยมันคือโซน Funny and Meme มันจะแบบตัวละครตลกตลกหรือว่าแบบว่าตัวละครที่พี่มองแล้วแบบพี่คิดว่ามันตลกหรือว่าแบบเฟี้ยวฟ้าวอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ย พี่ดูดิพี่ดูตัวผมดิอันนี้
นะเนี่ย น่ารักจัดว่าไงเตี้ย
กี่ Robux เนี่ยอันนี้ 4,500 อ๋ออันนี้คือมันมี emo ด้วยป่ะพี่ emo นี่คือไม่เกี่ยวใช่ไหม
emote ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวแต่ว่าถ้า
อ๋อ
ตอนนี้เดี๋ยวพี่จะเอาไอ้พวก bundle หรืออะไรอย่างเงี้ยเอ้ยราคา bundle ยังอยู่แต่ว่าพวกแอนิเมชันอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าพี่จะเอาราคามันให้มันไม่รวมไม่งั้นมันดูแพงชิบหายเลย
เออจริงพี่จริงจริงเอาไปโซนอื่นต่อพี่เฮ้ยผมเห็นอะไรแป๊บๆพี่อันนี้คืออะไรอ่ะกล่องขยับได้เหรอพี่ซ่อนแอบมาเลยหน้าเนี้ยดูดิ
ใช่มันเดินได้ด้วยนะถ้าเราใช้ลองกด try on ดู
เฮ้ยดูดิเนี่ยโอ้โคตรเนียนอ่ะมันคืออะไรข้างในอ่ะข้างในคือตัวอะไรวะเนี่ย
มันคือเราจะใช้ตัวละครตัวเล็กๆแล้วก็เอาหัวของ bundle ที่มันเป็นกล่องเอามาใส่
อ๋อไอคลิปที่พี่รีวิวป่ะที่แบบความสามารถป่ะ
ใช่นี่แหละ
อ๋อเออเฟี้ยวเดียวพี่อ่ะเอาไปโซนไหนต่อพี่
ส่วนต่อไปเลยเป็นส่วนที่พี่อยากนำเสนอมากมันคือส่วน emo and fake emo โอ้โหเราจะเป็นตัวกล่องแบบนี้จริงๆเหรอ
เออเนี่ยเดินไปแล้วเข้าไปเปลี่ยนพี่ไม่
ดูโคตรปุ๊กลุกอ่ะเหมือนเคยดูเรื่อง Toy Story ป่ะ
เคย <laughs> ผมโคตรตำนานอ่ะอ่ะมาเซตไหนที่พี่ชอบสุดในนี้พี่เซตไหนเลย
เซตที่พี่ชอบที่สุดเหรอเซตเหรอ
ใช่ใช่ผมมีนะผมมาดูแล้วผมเดินดูหมดแล้วผมชอบอะไรอ่ะ
เอาที่เต้ยแบบว่าชอบก่อนดีกว่า
อันนี้เอาผมชอบนี้สุดเลยพี่โอ้โหมันโคตรเท่อะมีดาบข้างหลังด้วยผม try on เลยนี่โห
เย่
กี่ Robux วะเนี่ยทุกคน1,900ถ้ากดซื้อ1,900คือซื้อหมดเลยปะ
ไม่เราต้องกดซื้อทีละชิ้น
อ๋อซื้อทีละอันอ๋อ
ถ้าเรามาคำนวณดีๆแล้วจริงๆมันอยู่ที่ประมาณ300 Robux เอง
อ๋อใช่ใช่มันแพงเนี่ยเห็นไหมทุกคนเห็นไหม250เนี่ย
250มันคือบวกกันเรื่อยๆด้วยนะมันก็เลยแบบยิ่ง up ยิ่ง
เออ
up เข้าไปใหญ่เลยเดี๋ยวพี่แก้ให้นะ
ได้เซตนี้ผมเรียกว่าเลยผมจัดแน่พี่เซตเนี้ยผมซื้อ
เย
ไปแล้วพี่อ่ะแล้วพี่อ่ะตัวไหนพี่
ถ้านี้เหรอเอาที่พี่ชอบที่สุดเลยไหม
ได้ผมรู้เลยตัวนี้แน่เลย
ถ้าเป็นส่วนตัวพี่พี่ชอบตัวนี้มากในตอนนี้นะนี่พี่ชอบตัวนี้มาก
ทำไมอ่ะพี่
พี่ว่ามันน่ารักดีมันดูแบบว่าเคยแบบว่าทะเลาะกับแฟนบ้างแล้วเราแบบเถียงไม่ออกอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเคยพี่
เออแล้วเราก็แกล้งบ้าใส่เลยแบบ
<laughs> ใช่อ่ะเดี๋ยวลองเดินนี่มันเดินเป็นยังไงวะอ๋อเนี่ยนะ
อย่างนี้เลย เออแกล้งบ้าใส่เลย
อั นเอาสุพี่ผมเดี๋ยวพี่ลองทะเลาะผมดิพี่ลองแบบผมเสียงพี่ไม่ชนะแล้วอ่ะก็พี่ลองบ่นผมอ่ะแล้วผมก็แบบเถียงพี่ไม่ชนะเดี๋ยวผมจะทำแบบ
อ๋อให้พี่บ่นเราเหรอ
เออ
เนี่ยไม่ยอมกดติดตาม WinrockeR แล้วก็มาบอกว่าแจก Robux ไม่จริงเนี่ยมึงนี่มันเหี้ยจริงๆเลยนะ
เฮ้ย
<laughs>
ได้อยู่นะพี่ได้อยู่นะ พี่ไปทวน ทุกคนแล้วก็อย่าลืมนะไอ control เนี่ยกดแล้วจะวิ่งด้วยนะครับนี่โคตรเร็ว
ได้
<laughs> วิ่งอย่างเร็วอ่ะไอ้โซนนี้เรามายังใช่ป่ะ
โซนนี้ยังโซนนี้คือโซน
เนี่ยพี่โซนเนี้ย
colorful
อ๋อ colorful ก็แนวแบบสีสันเยอะเหรอพี่
ใช่แบบแนวพวกแบบอะไรที่มันมีสีที่มันไม่ใช่ขาวดำมาพี่จะเอามาใส่ตรงนี้ก็มีทั้งของผู้ชายทั้งของผู้หญิงแต่ว่าของผู้ชายจะเยอะกว่าหน่อยในช่วงนี้นะ
โอ้ย จัดไปพี่แล้วผมบอกเลยว่าผมมาเนี่ยผมมาแล้วผมดูนี่ไว้พี่เนี่ยโคตรน่ารักพี่ดูดิ Hello Kitty พี่ดูดิ
เย
เนี่ยตัวโคตรน้อยดูดิโคตรเฟี้ยวอ่ะ
้ ตัวน้อยด้วย
แต่ขาใหญ่ไปนิดนึงพี่ดูดิ
เฮ้ยเราไม่ชอบหรอตัวเล็กขาใหญ่พี่ชอบอยู่นะน่ารัก
เฟี้ยวเฟี้ยวพี่เฟี้ยวดีเฟี้ยวดีเท่ดี
แบบเห็นแล้วแบบจุ๊บ
เอ้ยใจเย็นพี่แล้วอันนี้คือตัวละครอะไรเนี่ยคุ้นๆว่ะคุ้นนะพี่คุ้นไหมเหมือนอนิเมะเลยอันเนี้ยเรื่องอะไรสักอย่างลืมละ
เรื่องไอ้นี่ไง
ไอ้ที่หมวกมันมีปีกอะ
เออใช่อะไรวะ
<laughs> อะไรก็ไม่รู้เฮ้ยแต่เซนเนี้ยพี่เซนเนี้ยโคตรคุ้นอะเหมือนที่เราทำคลิปด้วยกันเลยพี่อันเนี้ย
<laughs> เออใช่ใช่ใช่อันนี้คือเซตที่ผมแบบว่าแต่งตัวแข่ง200 Robux กับเต้ยคุงใครยังไม่ได้ไปดูด้วยนะครับ
ใช่ใช่ไปดูกันด้วยนะครับทุกคนคนเข้ามาเต็มเลยพี่หูย
นี่ขนาดตี 3:05นะเนี่ย
พี่ไปบอกคนดูดิเวลาอะไรเดี๋ยวเขาก็เดี๋ยวพี่อันนี้
อ๋อคนดูครับถ้าอยากเจอพวกผมใน map นะครับตี 3เจอกันได้ ผมอยู่กันเวลานี้แหละครับ
<laughs> ไปพี่โซนอื่นต่อไปเดี๋ยวเราต้องไปช็อปอีกนี่คือเราแค่มาทัวร์นะทุกคนเดี๋ยวต้องให้พี่เขาแบบพูดถึงเซตที่จะแนะนำด้วยนะครับแล้วแต่คนเลยไป
เซตต่อไม่ใช่ที่ต่อไปเลยก็คือ more black and white ก็คืออะไรก็ตามที่เป็นแบบว่าทั้งสีดำทั้งสีขาวอะไรเงี้ยพี่จะมารวมตรงนี้แต่ว่าถ้ามันแบบนอกเหนือจาก
อ๋อ
emo กับ fake emo อะไรเงี้ยพี่จะมาไว้ตรงนี้หมดเลยเพราะว่ามันเหมือนแบบที่ออกแบบสำหรับแบบชุดสีดำๆอะไรอย่างเงี้ยพี่ชอบโซนนี้มากเลยนะ
จริงพี่มันไม่ได้ดำขนาดนั้นนะแต่ผมชอบที่สุดแล้วโคตรเท่ทุกคนดูดิโคตรเท่พี่ดูสร้อยดิสร้อยมันเรืองแสงเลยนะเว้ย
เออนี่แต่ก่อนเนี่ยพี่ใช้สร้อยนี้เป็นอวตารหลักเลยนะรู้ป่ะ
เอาจริงเหรอโคตรเท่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 นะผมบอกเลยแต่ก็ดูก่อนนะอาจจะจัดมั้งมันคือทอยโค้ดใช่ไหมพี่อันเนี้ย
ใช่ ไอ้ครับ มันคือ gift card เมื่อปีที่แล้วเลยมั้ง
โอเคเดี๋ยวรอดูในกลุ่มแล้วกันนะทุกคนสำหรับสร้อยนี้โอเคมาพี่ <laughs> สำหรับสร้อยนี้อ่ะโอเค
สอบสร้อย สอบสร้อยนี้ มันดึกแล้วอะเนาะ
ดึกแล้วต้องเบอร์แต่คือจริงๆอะผมว่าจะหลับแล้วที่ไอ้มาที่หลังไงไปอาบน้ำมาดีอยู่คนเดียว
โอ้โห นี่เต้ยพี่จะพาดูนี้ก่อนมันคือโซนอนิเมะ
เฮ้ย
street อันนี้คือเรายังไม่ได้อัพอะไรมาแต่ว่าหลังจากที่เต้ยลงเนี่ยพี่อาจจะอัพมาแล้วสัก 3-4 ตัวเลยแบบนี้มันจะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมครับมันจะเป็นแบบนี้น้องเต้ยก็คือเคยดูแบบว่าลูฟี่อะไรแบบนี้ป่ะที่แบบว่าเขาจะแต่งแบบเสื้อสีแดงๆอะไรแบบนั้นอันนั้นคือเรื่องปกตินะแต่ว่าในโซนนี้นะพี่จะเอามาแต่งตัวให้มันแบบดู
อ๋อได้พี่ อ่า
drip ดูแบบเท่อะไรอย่างเงี้ยแบบใส่แบบเหมือนใส่จอแดนอะไรอย่างนั้นอะ
อ๋อ เฮ้ยรอดูเลยพี่
อันนี้โซนนี้พี่ตื่นเต้นเหมือนกันแบบพี่ตื่นเต้นมากเลยแบบโอ้โห
เดี๋ยวผม ทำคลิป short มาซื้อดีกว่าเอาป่ะตัวหนึ่ง
เอา
จัดไปโอเคพี่ไหนก็อัดคลิปด้วยกันแล้วผมจะถามพี่ว่าสำหรับพี่แล้วว่าแบบส่วนตัวพี่นะเซตไหนที่พี่แบบแนะนำเลยเอาสำหรับคนที่แบบไม่มีงบแบบเอาแบบพี่คิดว่าเออเนี่ยถูกสุดละเซตที่ถูกที่สุด
เซ็ตหยา เซ็ตหยา
ไม่คนละเซตกันพี่ไปถึงชุดไงชุดอะแนะนำพี่แนะนำหน่อย
ต้องถามว่าคนดูเขาอยากได้อะไรดีวะ
เอาแบบงบน้อยพี่งบน้อยแบบเออคิดว่าแบบอันนี้มันก็เท่ละ
งบน้อยแล้วคิดว่านี้เท่แล้วเหรอ
ใช่แล้วส่วนคนดูเขาจะซื้อก็ตัดสินกันนี่ไหน
นี่เลย นี่เลยนี่เลยนี่เลยนี่งบน้อยและเท่มากนี่อันนี้เลย
เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยเสื้อคอสเพลย์พี่ดิ
แต่อันนี้มันใส่คอบอกดีกว่าอันนี้ซื้อเสื้อพี่เองไงใช่นี่อันเนี้ยเซ็ตที่ถูกแล้วก็ดีที่สุดเลยคือตัวของพี่เองน้องไม่ต้องซื้อหูฟังน้องไม่ต้องซื้อหน้าพี่น้องไม่ต้องซื้อดาบพี่น้องไม่ต้องซื้อสร้อยคอก็น้องไม่ต้องซื้อปีกไอ้ผ้าคลุมด้านหลังพี่น้องแค่ซื้อเสื้อกางเกงหูกระต่ายแค่นั้นพอโคตรเท่
โห 60 Robux นะพี่โอ้โหโคตรถูก
แค่นั้นพอ6 โลส่วนน้องไปหาผมฟรีอะไรใส่แค่นั้นพอน้องแค่จ่าย6 Robux อะน้องก็จะกลายเป็นแบบว่าดูแบบเชื่อดิใส่ไปที่ map ไหนต้องมีคนทัก
จริงนี่มาจากช่องอะไรเนี่ย
นี่มาจากช่องอะไรกันครับเนี่ย
มาพี่ต่อไปก็คืออันนี้พี่เปิดมากี่วันแล้วแบบเนี้ย
เพิ่งเปิดมาได้ประมาณ3 วันครับ
แล้วมีเซตไหนที่แบบขายออกเยอะมันได้บอกไหมว่าสถิติพี่ว่าเออเซตไหนขายออกเยอะสุดอะ
ทำมาอยู่นะ
อ่ะว่ามาพี่ไหนเซตไหนนิยมสุดอะเซตไหน
เซตที่ออกเยอะที่สุดเลยเซตที่ออกเยอะที่สุดเลยคือเซตนี้มาวิ่งตามมาวิ่งตามมา
ใช่ ไปอุ้ย
ดูเห็นไหมมันมีคนเขายืนช็อปอยู่นะเห็นป่ะโอ้โห
โซนเนี่ย โอ้เต็มเลยอะดูดิ
นี่ขนาดตี 3เนี่ย
<laughs> ตีสามซะด้วยไป
อันที่ขายดีที่สุดในนี้เลยนะนั่นก็คือเซตนี้
อุ้ยเซตนี้เหรอ
ใช่เพราะว่าพี่ทำคลิป short ลงไป
อ๋อเซตเนี้ยนะพี่
พี่ทำคลิป short ลงไปคลิปหนึ่ง <laughs> เลยมาซื้อเยอะ
โอ้โหเท่ว่ะแนวแบบว่าผมแบบดำดำขาวประมาณเนี้ยขาวปลายๆหน่อยเนาะ
ใช่ขาวปลาย
แล้ว มันเพลงอะไรเพลง emo เหรอโอ้โหมันกี่ Robux พี่ทั้งหมดอะ
เห็นว่าพี่ว่าเซตนี้มันถูกมากเลยนะ 290
จริง โอ้โหโคตรถูกได้ขนาดนี้เลยเหรอพี่ถูกมาก
เนี่ย 290 Robux แต่ที่เห็นว่ามันเป็นพันเพราะว่ามันรวมไอ้นี่ไงแอนิเมชันเราก็ไม่ต้องซื้อแอนิเมชันมันก็จ่ายแค่290
อ๋อแล้วต่อไปพี่มีเซตอันไหนที่แบบเหมาะสมกับผมไหมพี่ผมให้เลือกเซตที่เหมาะกับผมเลยอะพี่ลองเลือกให้ผมหน่อย
ดำหรืออยากได้สีอะไรเต้ย
เอาตามใจพี่อะพี่คิดว่าเซตนี้เหมาะกับน้องรักอะ
ตามใจพี่เหรอตามพี่มา
เออ ได้ได้ขอดีๆพี่ขอดีๆขอดีๆซื้อจริงนะซื้อจริงซื้อจริงซื้อจริง
อ๋อ อ๋อเอาดีๆใช่ป่ะ
เออไม่เอาขายอันนั้นนะไม่เอาแพงไปพี่อันนั้นอะแพงไปเอาดีเอาแบบพอเหมาะพอควร
อ๋อโอเคครับคุณเธอ
ครับผม
ถ้าเอาที่พี่คิดว่าเหมาะกับเต้ยใช่ไหม
ใช่พี่
พี่คิดว่าอันนี้เนี่ย
อันเนี้ยเหรอพี่ทำไมอ่ะเฮ้ยตาเขาเท่อะสีส้ม
ว่าสวยมากเลยนะสีส้มแล้วแบบมันมีความเป็นเต้ยอยู่ไงแล้วแบบมันสีดำอ่ะพี่ชอบสีดำสวยอะ
อ๋อ โอเคพี่ผมซื้อละ
เฮ้ยซื้อจริงเหรอ
เออ5 Robux ไปมันน่าซื้อทีเดียวได้นะพี่เนาะต้องมากดซื้อทีละอันนะ
เออถ้ามันทำซื้อทีเดียวได้แต่ Roblox มันไม่อนุญาตไง
อ๋อโอเคเดี๋ยวผมซื้อเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมจะแต่งตัวให้พี่ดูนะเคป่ะโอเคเดี๋ยวผมแต่งเดี๋ยวผมซื้อแป๊บนึง
เฮ้ยซื้อจริงเหรอ
จริงเข้าปะล่ะเข้าตัวพี่ปะไอเข้า
พี่ว่ามัน
map พี่ไหมกำลังพี่กำลังซื้ออยู่ต้องกดซื้อทีละอันแบบนี้ใช่ไหมพี่มีลูกอมด้วยเหรอเนี่ย5 Robux
มีลูกอมด้วยเราไม่ซื้อลูกอมก็ได้พี่ว่าอย่าไปซื้อลูกอมดีกว่ามันเอาแบบผ้าปิดปากดำๆดีกว่าเฮ้ยเซตนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะพี่
โอ้แล้วพี่ใส่สามผมด้วยเหรออันเนี้ย
ใช่นี่ยังน้อยนะ emo มันเด่นเรื่องผมไง
อ๋อ
emo ต้องผมยุ่งไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้มันเป็น fake emo นะใส่มี hood เพราะว่า emo ส่วนมากจะไม่ใส่แบบหมวกกันทำไมก็ไม่รู้ก็แดดเมืองไทยมันร้อนนะพี่
อ๋อโอ้เท่เดี๋ยว
emo เมืองไทยก็ต้องใส่ปีกว่าวะ
มาใกล้ครบแล้วพี่เหลือหน้าแล้วมันบอกว่าพี่
หน้านี่เป็นไอ Roblox นะครับ
อ๋อของ Roblox เหรอพี่อันเนี้ย
ใช่
พี่ชายเสร็จแล้วพี่อยากเห็นเปล่า
อยากเห็นไหน
นี่ผมใส่หูกระต่ายพี่ด้วยอะนี่ต้อง reset ป่ะพี่
ฮะ
นี่เอาให้เป็นไง
เฮ้ย
<laughs> เท่ไหม
เฮ้ย
เลยพี่
เราใส่หูกระต่ายด้วยเหรอ
เออก็เขาเอาพี่ให้ซื้อตอนนั้นไงหูกระต่ายพี่อะ
โอ้เราใส่โอ้ยเท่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 
โอ้แต่มันอ้วนจังพี่ตัวผมอ้วนจังวะพี่
เราต้องไปปรับในของเราเอง
อ๋อโอเคพี่มาเดี๋ยวผมจะให้พี่พาไปดูบอร์ดหน่อยว่าตอนนี้ใครนำอะไรก็มาอุดหนุนแบบพี่ชายละ
donate เหรอ
เออ
ว้าวนี่เลยครับนี่เลย
อุ้ยอันนี้ใครพี่อันนี้ใครเนี่ยเนี่ยข้างบนสุดเนี่ยใครพี่
อันนี้น่าจะเป็น player ใน map ครับแล้วก็คนรู้จักพี่ใช่
รู้จัก อันนี้คนรู้จักพี่เหรอพี่
คนรู้จักคนรู้จักคนรู้จัก
อ๋อแล้วพี่อยากมีคนรู้จักอีกคนนึงไหมพี่อยู่ข้างบนน่ะ
เฮ้ยเราจะขึ้นไปที่2เลยเหรอเฮ้ยเรา donate 1,000เลยเหรอ
<laughs> แต่พี่ไม่เห็นขึ้นเลยพี่
มันต้อง reset เขาต้องใช้พี่แต่มันขึ้นซ้ายบนแล้วไงมันขึ้นซ้ายบนแล้วว่าเต้ยคุง
อ๋ออีก10 วิพี่เหรออีก10วิ
donate 1,000 Robux
โอเคจัดไปรอ5วิปุ๊บตีแล้วมันจะมีผมอยู่ตรงนี้วะพี่นี่ไงเย้
เย้
เฮ้ยโคตรเท่อะพี่พี่ว่าเท่ปะ
เท่โคตรเท่อันนี้ถ้าเราเปลี่ยนเป็น skin เรามันก็จะขึ้น skin เราตรงนี้เนี่ย
ผมจะ ทำลายสถิตินะพี่อีกสัก1,000ไหมบับ
เฮ้ย1,000พอแล้ว map ยังไม่เสร็จเลย
เอาเหรอโอเคพี่อ่ะงั้นผมทำเผื่อไว้เผื่อแบบบางคนแบบจะทำลายชนะผมแล้วกันนะพี่กันไว้จะมีใครทำลายหรือเปล่าไม่รู้เอาอีก1,000ป่ะ
เอาอีกอันนึง
<laughs> เสียง เอาโอเคเกินโอเคเฮ้ยอันนี้ก็คนสร้างแบบพี่นี่ใช่ป่ะน้องไอ้นี่
ใช่นี่ก็คือคุณไอซ์คนทำ map เหมือนกัน
โอเคครับทุกคนก็ประมาณนี้อุดหนุนสำหรับ map ของพี่ไอซ์นะครับ WinrockeR ก็ใครนะครับที่อยากจะมาชาร์จ donate พี่ก็ 3,000 Robux นะครับแต่บอกได้เลยนะว่าพี่ก็ไม่ยอมเหมือนกันนะครับถ้ามีคนมาแซงพี่นะทุกคนโอเคก็สำหรับคลิปวันนี้ผมจะให้พี่ไอซ์ปิดคลิปให้พี่ไอซ์ปิดคลิปหน่อยพี่
เฮ้ย3,000เลยเหรอ
เออ 3,000 เลยไม่ทำไมพี่
อุ้ย donate โคตรแรง donate แรงจัดคนดูครับอย่าลืมนะครับฮะ
เป็นไงดูดิ เนี่ย 3,000 ของจริงไหมพี่
ของจริง
ไปลุย
คนดูครับอย่าลืมนะครับผมดูช่องเต้ยคุงแล้วกด sub ด้วยนะครับผมแล้วก็กดไลค์คลิปนี้ของเต้ยให้ถึงสัก500ไลค์นะครับผมช่วยกันถล่มไลค์หน่อยนะคนดูนะช่วงนี้เต้ยกลับมาลงคลิปแล้วคนดูช่วยให้กำลังใจเต้ยหน่อยนะครับผม
โอเคครับเจอกันครับทุกคนบ๊ายบายครับซีทุกคนนะครับน้องชาย
ไปเจอกันไอ้เหี้ย